สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเย็นนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครนะคะ อยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณานะคะ หรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ หรือใครจะกดสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทสมัครและอย่าลืมแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะสำหรับใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีนะคะ รอบวันศุกร์นี้ทักทางไลน์ได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ว่าเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะอ่าตั้งจิตตั้งใจนะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่า รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากๆเลย ยิ่งเราอยู่ห่างไกลกัน ฉันก็ยิ่งคิดถึงเธอ ยิ่งอยากเดินทางมาเจอเธอ รู้ว่าเธอเองเนี่ยก็คงคิดถึงฉันเช่นกันใช่ไหม เราอยู่ไกลกันมันก็อาจจะทำให้ความเข้าใจเราเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่า ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ความคิดถึงเธอมันคือเรื่องจริงนะ ฉันก็อยากมาเจอเธอ อยากมาหาเธอมากๆเหมือนกัน กำลังรอวันที่เราจะได้เจอกัน กำลังเคลียร์สถานการณ์ เคลียร์งาน หรือหาวันว่างเพื่อมาเจอเธอ เร็วๆนี้แหละ อาจจะไม่ ถ้าเดือนนี้ไม่ทัน ก็อาจจะเป็นเดือนหน้า แต่จะพยายามมาหาก่อนเมษานะ เพราะว่าไม่อยากให้มันนานไปกว่านั้น ฉันเองอะคิดถึงเธอมากๆ อยากเจอเธอมากๆ แล้วก็อยากจะพาเธอไปเที่ยว พาเธอไปมีโมเมนต์ร่วมกัน ไปทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันห่างกันเหลือเกิน แทบจะไม่มีเวลาว่างให้กันเลย แต่ก็คิดอยู่นะว่าจะพาเธอไปไหน ต่างจังหวัด ต่างประเทศ หรืออะไรก็ได้ที่เรามีโมเมนต์ด้วยกันสัก สองสาม วัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันเองก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เธอ ฉันก็อยากจะชดเชยให้ แล้วก็หวังว่าความสัมพันธ์ของเราอ่ะหลังจากที่ไปเที่ยวด้วยกันหรือเอ่อไปใช้เวลาร่วมกันแล้วเนี่ย มันจะมีความสุขมากขึ้น มันจะแฮปปี้มากขึ้น ฉันก็พยายามอยู่ว่าจะแบบคิดอยู่ว่าจะพาเธอไปไหน แต่ว่าตอนนี้ขอเวลาในการเคลียร์งาน อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจ อย่าเพิ่งปล่อยมือหรือว่าอย่าเพิ่งคิดมาก เราก็เดินจากความสัมพันธ์ไปนะ ให้เวลาฉันหน่อย ฉันก็คิดถึงเธอมากเหมือนกัน เหมือนที่เธอก็คิดถึงฉันแหละ ฉันรู้ว่าเธอคิดถึงฉันมากแค่ไหน เพราะว่าฉันก็คิดถึงเธอมาก เท่าๆกันหรืออาจจะมากกว่าเธอด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีเมษเด่นมากนะคะ ชาวต่างชาติเด่นนะคะ รักทางไกล รักออนไลน์เด่นนะคะ แล้วก็จะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่เราเห็นออกมานะคะ วันนะคะจะเป็นวันศุกร์วันจันทร์ วันพฤหัส วันอาทิตย์ วันพุธนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักส่งคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ